สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูลักษณะแฟนหรือว่าคู่ของคุณในอนาคตกัน มาดูกันว่าคู่หรือแฟนของคุณในอนาคตจะมีลักษณะอย่างไรกันบ้างเนาะก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะมีไพ่ให้เลือก 3 กองแล้วกันนะคะอ่ะ3กอง3กองแบ่งเป็น3กองเลยละกันนะคะ กองที่1นะคะ กองที่2แล้วก็กองที่3นะคะ หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกตรงกับความรู้สึกนะตรงกับดวงชะตาตรงกับชีวิตของคุณมากที่สุดว่าแฟนในอนาคตของคุณหรือคู่รักหรือคู่ของคุณในอนาคตจะมีลักษณะอย่างไร จากนั้นค่อยๆลืมตานะแล้วก็เลือก กองไพ่เนาะที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ โอเคใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause เนาะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำนายกันเลยเริ่มจากกองที่1กันก่อนนะคะอ่ะมาดูกันเลยละกันนะสำหรับกองที่1มาดูกันว่าลักษณะแฟนหรือคู่ของคุณในอนาคตเนี่ยจะเป็นคนแบบไหนอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยสิ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยลักษณะคู่หรือแฟนของคุณนะจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่มีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวมีความมั่นใจในตัวเองอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีก็ได้มีหลักมีฐานมีความมั่นคงนะคะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีอาจจะทำงานที่มีตำแหน่งนะเป็นคนใหญ่คนโตเป็นคนที่อยู่ในระดับหัวหน้างานผู้จัดการ เป็นผู้บริหารนะ เป็นคนที่ทำธุรกิจเองก็ได้นะคะจะเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถเป็นคนศักยภาพสูงมีโอกาสจะเป็นคนที่มีตำหนิก็ได้นะเป็นคนที่มีครอบครัวมาแล้วแต่งงานมาแล้วมีลูกติดเป็นม่ายนะเคยมีประสบการณ์ความรักมาก่อนเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคู่ของคุณมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแต่ในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนโยนในตัวเองเนาะ เป็นคนรักน้ำรักปลารักซากุระ <laughs> เป็นคนที่รักเด็กนะ แล้วก็เป็นคนที่รักสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะลักษณะคู่หรือแฟนของคุณในอนาคตจะเป็นลักษณะนี้อะไรอีกและที่เป็นบ่งบอกถึงลักษณะของเขานะเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้เป็นคนทำงานนะเป็นคนขยันทำมาหากินเป็นคนขยันทำงานนะเป็นคนที่ รับผิดชอบต่อหน้าที่มีความรับผิดชอบสูงเป็นคนมีความรับผิดชอบอะนะเป็นคนที่ขยันทำมาหากินเป็นคนที่มุ่งมั่นในการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักสร้างฐานเป็นคนขยันทำงานมากเขาอาจจะไม่ได้หวานแหววหวือหวานะแต่ต้องบอกว่าเขาจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงหรือว่าเป็นคนที่ เอางานเอาการนะอาจจะเป็นในลักษณะนี้อะไรอีกที่จะเป็นลักษณะของแฟนหรือว่า คู่ของคุณในอนาคต ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเป็นคนใจดีนะเป็นคนใจดีมีโอกาสว่าอาชีพการงานของเขาอาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็ได้นะอาจจะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นคุณหมอนะคะ เป็นทหารพยาบาลทหารพยาบาลตำรวจเป็นคุณหมอทหารคุณหมอตำรวจหรือทำเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอะไรต่างๆนะอาจจะเป็น Emergency ก็ได้นะเป็นกู้ภัยก็ดีนะเป็นกาชาดก็ดีทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ หรืออาจจะ เป็นคนที่ค้าขายทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอาหารและ ยาอะไรต่างๆก็ได้หรืออาจจะเป็นเทรนเนอร์ก็ได้นะเป็นเทรนเนอร์ดูแลสุขภาพก็ได้นะหรืออาจจะเป็นคนที่เป็นโค้ชในเรื่องของสุขภาพเรื่องของอาหารนะหรือทำเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินเรื่องของ สุข ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็อาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวด้วยก็ได้นะคะทำเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวทำเกี่ยวกับเรื่องของ ทำเกี่ยวกับเรื่องของเด็กด้วยก็ได้นะคะมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะหรืออาจจะทำงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจอะไรอย่างเงี้ย นะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะลักษณะของคู่ของคุณในอนาคตจะเป็นแบบนี้ขอเพิ่มอีกสัก2ใบละกันลักษณะคู่ของคุณนะเป็นอย่างไรนะ เป็นคนใหม่นะดูจากพลังงานตรงนี้นะไม่ต้องถามเลยคนใหม่คนเก่ามีโอกาสเป็นคนใหม่ๆนะเป็นคนใหม่ๆเลยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะลักษณะคู่ของคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงเขาจะมาพร้อมโชคลาภ เขาเข้ามาในชีวิตคุณคุณจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นในชีวิตด้วยนะคะสุดท้ายค่ะนะคะลักษณะของเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ มีแผนในชีวิตนะมีแผนในชีวิตมีความ คือต้องบอกว่าเขาน่า จะเคยมีประสบการณ์ความรักมาแล้วแล้วเขาเพิ่งจบไปแล้วตอนนี้การที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณคือเขากำลังจะต้องการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตเลยนะเพราะนั้นแล้วเขาเข้ามาด้วยความจริงจังจริงใจเอาจริงนะดูจากพลังงานตรงนี้เนาะและนี่ก็คือลักษณะแฟนหรือคู่ของคุณในอนาคตนั่นเองสำหรับคนที่เลือกกล่องที่1นะอ่ะต่อมาค่ะกล่องที่2กันบ้าง มาดูกันว่าลักษณะคู่หรือแฟนของคุณในอนาคตจะเป็นอย่างไรอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิโอ้ ต้องบอกว่าโอ๊ย ดูเหมือนว่ามีช้อยนะ ลักษณะคู่หรือแฟนของคุณในอนาคตเนี่ย มันมีหลากหลายมากเลย เป็นไปได้ว่าคุณเป็นคนมีคู่หลายคน หรือเป็นคนที่มีช้อยมีทางเลือก ทำบุญร่วมกันมากับใครหลายๆคน จนทำให้มีช้อยมีทางเลือกเข้ามามากนะคะขอเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสิ ลักษณะคู่ของคุณจะเป็นอย่างไร ลักษณะคู่ของคุณจะเป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ ถ้าทำงานที่เดียวกัน หรือว่าเรียนอยู่ด้วยกัน ต้องบอกเลย คนเก่งๆอ่ะ คนเก่งๆอ่ะ คุณดูเลย คนเก่งๆอ่ะ คนที่เขาเก่งรอบด้าน คนที่มีความสามารถศักยภาพสูง คนที่ทำอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่างพร้อมๆกัน คนที่มีความ ฉลาดหลักแหลมนะคะ ทำอะไรพร้อมๆกันได้หลาย หรือว่าเป็นคนที่ทำธุรกิจด้วยทำงานประจำด้วย เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ คนเก่งอ่ะ คนเก่งจะมาเป็นคู่ของคุณ เป็นแฟนของคุณ เป็นคู่ของคุณนะ หรือ มีโอกาสเป็นคนที่ชอบในเรื่องของศาสตร์ ในเรื่องของ โหราทรงโหราศาสตร์เป็นหมอดูก็มีโอกาสเหมือนกันนะ <laughs> อาจจะได้แฟนเป็นหมอดูนะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของ วิทยาศาสตร์ก็มีโอกาสนะ วิทยาศาสตร์นะ หรือโหราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย คือความรู้เฉพาะด้านเนี่ย อาจจะเป็นคู่ของคุณ คู่ของคุณเนี่ยมีโอกาสรุ่นราวคราวเดียวกันนี่แหละนะคะ รุ่นราวคราวเดียวกัน เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีนะ มีความสามารถศักยภาพสูง เสน่ห์ดีนะ เป็นคนมีเสน่ห์ คู่ของคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ แฟนของคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ คู่ของคุณในอนาคต หรือแฟนของคุณในอนาคตจะเป็นคนมีเสน่ห์มากนะ จะเป็นที่ยอมรับนับถือนะ เป็นคนที่ต้องบอกว่ามีหลักมีฐาน มีความมั่นคงในชีวิต เขาจะมีบ้าน มีรถ มีที่ดิน มีทรัพย์สิน มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ และเป็นคนรักครอบครัวด้วย และเขารักครอบครัว เขาจะรักครอบครัวคุณด้วยนะ อาจจะรู้จักผ่านครอบครัวคุณก็ได้นะ หรือเพื่อนฝูง เพื่อนสนิทมิตรสหายนะ มีโอกาสที่จะเจอกันผ่านสิ่งเหล่านี้นะคะ คู่ของคุณหรือแฟนของคุณค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะ มีความเด็ดเดี่ยว มีความกล้าหาญนะ อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาก็ได้นะ เขาอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มา หรือคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์มาก็แล้วแต่ แต่ต้องบอกเลย การ มาของเขาจะมาด้วยความจริงจังจริงใจนะคะ มีความดุดันในตัวนะ คู่ของคุณเป็นคนดุดันนะ เป็นคนดุดัน มีความดุดัน มีความเด็ดขาดนะคะ เป็นคนที่ตรงฉินนะ ตรงฉิน ผิดก็ว่าผิด ถูกก็ว่าถูกนะ ชอบก็จะบอกว่าชอบเลยนะ เป็นคนที่ไม่ค่อย จะมี รับลมคมในอะไรชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบนะเอาตรงๆเลยไม่เสียเวลาคบกันไหมเขาก็จะถามเลยคบกันไหมจะได้ไม่เสียเวลาลองคบกันเลยไหมนะ <laughs> จะไม่เสียเวลาเลยเอาตรงๆจะได้ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็จะได้รู้เลยนะอะไรทำนองนี้นะลักษณะคู่ของคุณนะต้องบอกเลยเป็นคนที่ค่อนข้างมีอิสระทางความคิดเป็นคนฉลาดเป็นคนเฉลียวเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถอาจจะเจอกันจากการเรียนก็ได้นะถ้าเกิดคุณเรียนต่อนะหรือเรียนอยู่ก็แล้วแต่อาจจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่น หรือคนที่เรียนที่ศึกษาหารือด้วยกันเนี่ยหรืออาจจะไปเจอกันจากการอบรมการพัฒนาความสามารถพัฒนา skill อะไรบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะอาจจะทำงานเป็นครูบาอาจารย์อะไรต่างๆก็ได้นะเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของความคิดเป็น content creator เป็นคนที่ให้ความรู้เป็นโค้ชนะ อาจจะทำงานด้านนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ทำงานเกี่ยวเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะเป็นทหารตำรวจเนี่ยมีโอกาสด้วยเหมือนกันนะคะทำงานในเครื่องแบบเป็นข้าราชการมีโอกาสนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะคู่ของคุณในอนาคตหรือว่าแฟนของคุณในอนาคตนั่นเองนะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เนาะ สุดท้ายคนที่เลือกกองที่3ค่ะอ่ะมาดูกันคนที่เลือกกองที่3นะลักษณะคู่หรือแฟนของคุณในอนาคตจะเป็นอย่างไรอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิลักษณะคู่หรือแฟนของคุณในอนาคตเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้เป็นบุพเพสันนิวาสนะเป็นบุพเพสันนิวาสนะคู่ของคุณหรือแฟนของคุณในอนาคตเนี่ยจะมาเจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเหมือนฟ้าดินดลบันดาลให้มาเจอกันมีบุพเพสันนิวาสมีคนพามาเจอกันหรือมีพ่อสื่อแม่ชักพาให้มาเจอกันเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติด้วยนะจ๊ะเนาะ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะลักษณะคู่ของคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างมากเป็นคนเก่งมีความสามารถศักยภาพสูงนะคะ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ นะอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอนะคะมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะลักษณะคู่ของคุณนะจะเป็นอย่างไรอีกขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะจะเป็นคนอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอจริงเป็นคนที่ทำเพื่อผู้อื่นนะ อาจจะเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์ความรักมาแล้วก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบดูหรือเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็น แบกรับภาระของครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นไปได้เหมือนกันนะเขาจะเป็นคนดูแลคนทุกคนนะเป็นคนรักเด็กเป็นคนที่รักครอบครัวนะแล้วก็ทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวด้วยนะคะอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิแล้วเหมือนกันนะมีโอกาสเป็นคนที่ เป็นม่ายมีลูกติดเคยแต่งงานมาก่อนเคยมีแฟนมาแล้วไม่ใช่คนโสดๆซิงๆเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วแต่ว่าจะเจอกันโดยแบบบังเอิญหรือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะเหมือนมีคนดลบันดาลให้มาเจอกันหรือมีพ่อสื่อแม่ชักนะนำพาให้เจอกันเป็นคนที่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะเป็นคนที่มีอาจจะทำธุรกิจก็ได้นะหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ อะไรอีกหรืออาจจะทำงานอะไรเกี่ยวกับเด็กก็ได้นะเกี่ยวกับสัตว์ก็ได้นะ ทำหรือทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของอาหารการกินเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ทำเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เรื่องของอาหารการกินเรื่องของสุขภาพนะเรื่องของเครื่องดื่มอะไรเงี้ยเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะมีโอกาสเลยอะว่าจะเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วในเรื่องของความรักเป็นคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีมีความมั่นคง เป็นคนจิตใจอ่อนโยนนะมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติหรือลูกครึ่งนะ จะมีเสน่ห์นะแฟนของคุณในอนาคตหรือคู่ของคุณในอนาคตจะเป็นคนมีเสน่ห์มากนะอ่อนโยนชอบสนับสนุนชอบช่วยเหลือใจอ่อนใจดีนะ นะอาจจะมีความขี้น้อยอกน้อยใจด้วยนะเป็นคนขี้น้อยอกน้อยใจเพราะว่าจะเป็นคนทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทุกคนก็เลยบางครั้งบางทีเลยขี้น้อยอกน้อยใจเวลาที่ไม่ได้รับ ความ ไม่ได้รับความสนใจหรือทำดีแล้วไม่มีคนเห็นก็อาจจะน้อยใจอยู่บ้างเพราะว่าเขาทุ่มเททุกอย่างเพื่อทุกคนจริงๆมา ต้องบอกว่าอาจจะเจอกันผ่านการเดินทางก็ได้นะหรือการเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะคู่ของคุณรุ่นราวคราวเดียวกันเลยถ้าแก่กว่าหรือเด็กกว่านะไม่มากเลย มีโอกาสว่าจะ เจอกันจากการเดินทางด้วยนะหรือว่าคนนำพาหรือว่ามีคนนำพามาให้เจอกันนะเพื่อนฝูงพี่น้องนะนำพามาให้เจอกันนะเป็นคนที่ใจดีมากเลยอ่ะเป็นคนใจดีมากเลยเขาจะเข้ามาจีบคุณตรงๆเขาจะเข้ามาจีบคุณมาทำดีกับคุณนะเขาอาจจะไม่ได้จีบแบบตรงๆก็ได้แต่ว่าเขาจะเข้ามาทำดีกับคุณเข้ามาสนับสนุน support ช่วยเหลือดูแลคุณดูแลใจคุณนะมา take care ดูแลเอาใจใส่เอาของมาให้เอาของขวัญมาให้เอาดอกไม้มาให้นะมาดูแลมาเอาอกเอาใจนะ เขาค่อนข้างเป็นคนตรงๆนะรู้สึกดีก็คือแสดงออกนะแสดงออกมาเลยนะมีคนนำพามาให้เจอกันนะหรืออาจจะเจอจากการเดินทางก็ได้นะรุ่นราวคราวเดียวกันแก่กว่าหรือเด็กกว่าไม่มากนักนะคะเป็นคนใจดีมากๆเลยนะแฟนของคุณในอนาคตจะเป็นคนที่เขาอาจจะขี้งอนขี้น้อยอกน้อยใจอะไรต่างๆแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เพราะว่าเขารักใครแล้วรักจริงทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักนะเพราะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเขาจะน้อยอกน้อยใจคุณก็แสดงว่าเขารักคุณมากแล้วเขาก็ ตั้งใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณจริงๆมันก็เลยบางครั้งบางทีเขาก็จะมีความแบบน้อยอกน้อยใจนะแต่ว่าต้องบอกเลยเป็นคนโรแมนติกด้วยนะคนเนี้ยนะแฟนของคุณในอนาคตหรือคู่ของคุณในอนาคตจะเป็นคนโรแมนติกมากจะมีคำพูดคำจาดีพูดจาหวานหวานแต่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะถ้าเกิดคุณพูดดีเขาจะพูดดีกับคุณมากเขาจะหวานนะพูดจาหวานหยดย้อยนะหยาดเยิ้มหยดย้อยเลยแหละนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาครอบงำอะไรเขาหรือว่าพูดจาไม่ดีกับเขาเนี่ยก็จะน้อยอกน้อยใจมีโอกาสว่า คนนี้ต้องระวังคำพูดและการสื่อสารพูดดีสื่อสารดีโอเคเลยเขาก็จะพูดจาดีกับคุณแต่ถ้าเกิดสื่อสารไม่ดีเขาจะเก็บทุกคำมาคิดนะเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยคิดมากคิดหนักนะคะด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะเขาจะทุ่มเทความรักให้กับคุณอย่างเต็มที่เลยนะคะก็เลยจะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นเขาก็จะน้อยอกน้อยใจอะไรทำนองนั้นนะเพราะว่าเป็นคนทุ่มเทในเรื่องของความรักนะดูจากพลังงานตรงนี้นะแล้วก็ ตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างที่บอกไปอาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เรื่องของ สิ่งแวดล้อมเรื่องของเด็กเรื่องของ อาหารการกินนะเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะอาจจะเป็นในลักษณะนี้นะคะโอเคและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะใครรับคำทำนายอย่าลืมพิมพ์ทำนายแชร์คลิปนี้ออกไป repost ไว้นะคะ repost ด้วยนะคะเพื่อยืนยันรับคำทำนายของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆแล้วก็ถ้ามีไลฟ์ก็ไลฟ์ดีๆให้กับทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย